ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วเป็นคนพิเศษ โดยที่ไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย ทุกคนที่คุณมองว่าเก่ง สำเร็จ หรือดูโดดเด่น ล้วนเริ่มจากคนธรรมดา ที่มีสิ่งหนึ่งแตกต่างกันออกไป นั่นคือนิสัยของแต่ละคน นิสัยเล็กๆที่ทำเป็นประจำทุกวัน เปลี่ยนจากคนธรรมดา ให้เป็นคนที่พิเศษ ในสายตาใครหลายคน วันนี้เราอยากชวนคุณ มาตั้งใจทำ30 วันของคุณ แบบที่ไม่ต้องเปลี่ยนโลก แค่เปลี่ยนตัวเองทีละหนึ่งอย่างทุกวัน คุณจะเห็นว่าชีวิตไม่ต้องรอปีหน้า และคุณไม่ต้องรอโอกาสให้เข้ามาหา แต่เปลี่ยนตัวเองได้เลย ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนนิสัยตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากการตื่นให้เช้ากว่าปกติ 30 นาที ไม่ต้องถึงขั้นตี 5แค่เริ่มก่อนคนอื่นนิดเดียว คุณจะรู้ว่าแค่ตื่นก่อน โลกก็เงียบกว่า ใจคุณก็โล่งกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องแค่เวลา แต่มันคือการให้พื้นที่กับตัวเอง เพื่อทบทวน เพื่อวางแผน หรือแค่หายใจลึกๆ คนที่เริ่มวันอย่างสงบ มักจบวันได้อย่างมั่นคง ลองทำดู 30 วัน ตื่นเร็วขึ้นนิดเดียว แล้วดูว่าอะไรจะเปลี่ยน ความวุ่นวายจะน้อยลง สมาธิจะมากขึ้น และคุณจะรู้ว่าแค่ตื่นให้ไว ใจก็พร้อมที่จะเริ่มต้นได้มากกว่าเดิมแล้ว เขียนสิ่งที่คุณควรขอบคุณทุกเช้า ไม่ต้องมาก เริ่มแค่3สิ่งก่อน ไม่ต้องยาว ไม่ต้องลึก ขอบคุณสิ่งเล็กๆก็ได้ เช่นมีเตียงให้นอน มีข้าวให้กินทุกวัน หรือมีร่างกายให้ใช้ เมื่อคุณฝึกให้สมอง มองสิ่งที่ดีตั้งแต่ตื่น มันจะเริ่มกรองทุกอย่างให้เบาลงตลอดวัน คุณจะบ่นน้อยลง ไม่ฟุ้งซ่านง่าย ไม่อารมณ์เสียกับเรื่องเล็ก 30 วันของการขอบคุณ จะเปลี่ยนทัศนคติคุณแบบเงียบๆ และคุณจะเป็นคนที่อยู่กับโลกได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องหนีไปที่ไหนเลย ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ให้ตัวเองได้ทำทุกๆวัน ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเปลี่ยนโลก แค่ตั้งเป้าของเราไว้ว่า วันนี้จะอ่านหนังสือ ให้ได้อย่างน้อย5หน้า ออกกำลังให้ได้สัก 20 นาที หรือโทรหาคนสำคัญ เป้าหมายที่เล็กนี่แหละ ช่วยทำให้สมองรู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตได้ ความรู้สึกนั้นสำคัญมาก เพราะมันสร้างความมั่นใจให้เรา 30 วันของการทำเป้าเล็กๆ ให้สำเร็จ จะสร้างความเคารพตัวเอง ที่ไม่ต้องพึ่งคำชมจากใคร และเมื่อคุณเคารพตัวเอง คนอื่นจะเริ่มเห็นคุณพิเศษโดยอัตโนมัติ หยุดใช้โทรศัพท์ช่วงแรกหลังตื่นนอน และก่อนเวลาเข้านอน เชื่อไหมว่าแค่สิ่งนี้อย่างเดียว ก็เปลี่ยนพลังชีวิตได้มาก เพราะสิ่งแรกที่คุณเห็น จะกำหนดทิศทางความคิดทั้งวัน และสิ่งสุดท้ายก่อนนอน จะอยู่ในหัวคุณตลอดทั้งคืน ถ้าเริ่มวันด้วยข่าวที่เครียด ใจคุณจะเครียดทั้งวัน แต่ถ้าเริ่มวันด้วยการวางแผน หรือเขียนเป้าหมาย คุณจะรู้สึกว่าโลกอยู่ในการควบคุม ลองงดมือถือช่วง 30 นาทีแรก หลังจากตื่นนอนตอนเช้า และ 30 นาทีก่อนนอนทุกๆวัน คุณจะเริ่มเป็นนายของเวลา แทนที่จะเป็นทาสของข้อมูล การเลือกกินสิ่งที่ให้พลังมากกว่าความอยากกิน คุณไม่ต้องลดทุกอย่าง และไม่ต้องคลีนจัด แค่ใส่ใจว่าอาหารที่กิน มันให้พลังคุณจริงไหม หรือแค่สนองอารมณ์ของคุณเอง เพราะสิ่งที่คุณกินเข้าไปทุกวัน ส่งผลต่ออารมณ์ ส่งผลต่อสมาธิ และส่งผลต่อพลังใจ คนที่ดูแจ่มใสสดชื่น ไม่ใช่เพราะหน้าเขาเป๊ะ แต่เพราะลำไส้และสมองไม่อ่อนแรง ลองเปลี่ยนแค่หนึ่งมื้อ ให้ดีขึ้นกว่าที่เคยในแต่ละวัน ทำแบบนี้ 30 วัน ร่างกายของคุณจะตอบแทนด้วยพลังแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน เดินวันละ 20-30 นาที แบบที่ไม่มีจุดหมายทุกวัน ไม่ใช่เพื่อออกกำลังกายอย่างเดียว แต่เพื่อปล่อยจิตใจให้ไหล การเดินแบบไม่รีบ ไม่กดดัน จะช่วยให้สมองคลายตัว บางครั้งความคิดดีๆ ก็มาในช่วงที่เราไม่ได้คิดอะไร คนพิเศษส่วนใหญ่ ไม่ใช่คนที่ยุ่งตลอด แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไรควรหยุดเดินเร็ว แล้วแค่เดินเฉยๆแบบไม่เร่งรีบ ลองจัดเวลาให้เดินแบบนี้ ทุกเย็นหรือช่วงสาย 30 วันของการเดินกับตัวเอง จะทำให้คุณฟังตัวเองได้เก่งขึ้น และคนที่ฟังตัวเองเป็นจะรู้ว่าควรเดินไปทางไหน ชมคนอื่นอย่างจริงใจวันละครั้ง อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนในบ้าน หรือคนแปลกหน้า แค่คุณกล้าพูดว่าคุณทำดีจังเลย หรือวันนี้คุณดูสดใสนะ คุณจะเห็นว่าโลกใจดีกว่าที่คิด และคนที่กล้าชื่นชมคนอื่น จะถูกมองว่าเป็นพลังบวก สิ่งนี้จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคุณ ในสายตาคนรอบๆตัว 30 วันของการมองหาความดีในคนอื่น จะฝึกให้คุณเป็นคนที่ใครก็อยากเข้าใกล้ เพราะคุณไม่ได้แค่ทำให้เขายิ้ม แต่ทำให้ตัวคุณสว่างขึ้นด้วย อ่านหนังสืออย่างน้อยวันละหนึ่งหน้า คุณไม่ต้องรีบอ่าน และยังไม่ต้องอ่านให้จบ แต่ให้มีเวลาเงียบๆ ที่คุณได้ใส่อะไรดีๆ เข้าหัว หนังสือคือเพื่อนที่ไม่เคยเร่ง แต่พร้อมให้มุมมองใหม่เสมอ คุณจะเริ่มคิดกว้างขึ้น พูดลึกขึ้น และเชื่อมโยงเก่งขึ้น คนที่อ่านบ่อยๆ มักเป็นคนที่พูดน้อย แต่พูดได้แม่น ลองหยิบหนังสือเล่มเดียว มาอ่านวันละนิดๆหน่อยๆ เมื่ออ่านจนครบ 30 วัน คุณจะมีเนื้อหาใหม่ในหัวโดยที่ไม่รู้ตัว และความพิเศษก็คือคุณเริ่มจากแค่หน้าเดียว นั่งนิ่งวันละ10 นาที ไม่ใช่เพื่อนั่งสมาธิแบบเคร่ง แต่เพื่อแค่ให้ใจได้อยู่เฉยๆ แค่นั่งหลับตา แค่นั่งหายใจ และสังเกตตัวเองเงียบๆ เราคุ้นชินกับการต้องทำอะไรตลอด แต่เราลืมว่าบางทีการไม่ทำอะไรเลย ก็มีคุณค่ามากเหมือนกัน 30 วันของการนั่งนิ่งๆ จะเปลี่ยนคลื่นในหัวคุณให้สงบลง และคุณจะเริ่มเห็นว่าหลายปัญหามันไม่ได้ใหญ่เท่าที่ใจคุณคิดไว้เลย จัดพื้นที่เล็กๆ ให้เป็นที่สงบจิตใจ อาจเป็นมุมห้อง โต๊ะเล็กๆ ใต้ต้นไม้ หรือแม้แต่มุมนั่งเล่น คุณแค่ตกแต่งมันด้วยของที่คุณชอบ เช่นเทียนกลิ่นหอมๆ หนังสือที่ชอบ เปิดเพลงโปรดฟังเบาๆ มุมนี้จะกลายเป็นที่หลบลม ของคุณในทุกวันที่มันวุ่นๆ คนธรรมดากับคนพิเศษต่างกันที่ คนพิเศษมีพื้นที่ให้ใจตัวเองพัก โดยไม่ต้องหนีไปไกล ถ้ามีเวลาสัก10 นาที แล้วได้อยู่กับที่ตรงนั้น มันจะเหมือนคุณได้รีเซ็ตตัวเอง 30 วันของการมีมุมเล็กๆนี้ จะกลายเป็นพลังใจที่ใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อเลย ลบคำพูดลบๆที่เคยพูดกับตัวเอง เราเผลอตำหนิตัวเองบ่อยกว่าที่คิด เช่นฉันไม่เก่งเลย ฉันไม่มีทางทำมันได้ แต่จริงๆแล้วคำพูดแบบนี้มันซึมลึกกว่าที่เรารู้ วันนี้มาลองพูดใหม่ เช่นฉันกำลังเรียนรู้ ฉันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ คุณไม่ต้องแซงเก่ง แค่เปลี่ยนคำให้ใจไม่บอบช้ำ 30 วันของการพูดดีกับตัวเอง จะซ่อมใจคุณจากข้างในแบบค่อยๆ และวันหนึ่งคุณจะเลิกขอคำชมจากคนอื่น เพราะคุณให้ความเชื่อมั่นกับตัวเองได้แล้ว ตั้งเวลาเลิกงานตัวเองให้ชัด ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงาน เจ้าของกิจการ หรือทำฟรีแลนซ์ การทำงานไม่รู้เวลาเลิก คือบ่อนทำลายสุขภาพเงียบๆ คนพิเศษไม่ใช่คนที่ทำงานตลอด แต่คือคนที่รู้จักหยุด เพื่อให้พรุ่งนี้ยังมีแรงทำต่อ ลองกำหนดว่า หลัง2 ทุ่มจะไม่ตอบแชทงาน หรือเสาร์อาทิตย์คือเวลาครอบครัวเท่านั้น 30 วันของการหยุดให้เป็น จะทำให้คุณรู้ว่าการพักไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่ที่จริงแล้วมันคือการดูแลพลังตัวเองในระยะยาว บอกความรู้สึกกับคนที่ควรบอก ไม่ต้องพูดเพราะ ไม่ต้องแต่งประโยค แค่พูดว่าขอบคุณนะ ฉันดีใจที่มีเธอ หรือแม้แต่ขอโทษ คุณจะเห็นว่า ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าเฉยๆ แต่จริงๆแล้ว มันต้องการแค่ประโยคเดียวเพื่อเปลี่ยน คนที่กล้าบอกความรู้สึก คือคนที่เข้าถึงใจคนอื่นได้ลึก 30 วันของการพูดอย่างตรงไปตรงมา จะทำให้คุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากคุยด้วย เพราะคุณจริงใจ คุณไม่เรื่องเยอะ แต่คุณนั้นชัดเจนที่สุด เขียนบทเรียนจากแต่ละวัน เพียงแค่เขียนวันละ1บรรทัด ไม่ต้องเขียนอะไรที่เยอะเกินไป แค่เขียนว่าวันนี้เรียนรู้อะไรมา อาจเป็นเรื่องงาน เรื่องของคนรอบๆ หรือแม้แต่เรื่องเล็กในใจ การเขียนจะทำให้คุณซึมซับชีวิต มากกว่าการจดจำไว้เฉยๆ คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองลึกขึ้น มองโลกละเอียดขึ้น และรู้ว่าไม่มีวันไหนเสียเปล่า 30 วันของการเขียนทีละบรรทัด คุณจะได้ไดอารี่ชีวิตที่ไม่ได้แต่งขึ้น แต่ที่จริงแล้ว มันเป็นเรื่องจริงที่คุณได้เขียนเอาไว้ และวันหนึ่งคุณจะเปิดอ่านมันด้วยรอยยิ้ม เลิกการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แบบที่ทำร้ายตัวคุณเอง เราทุกคนเปรียบเทียบเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ความแตกต่างไม่ใช่ข้อด้อยของคุณ คุณไม่ต้องเหมือนใครเลยถึงจะมีค่า สิ่งเดียวที่ควรเปรียบ คือฉันดีขึ้นจากเมื่อวานไหม 30 วันของการมองกลับมาที่ตัวเอง แทนที่จะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จะเปลี่ยนมุมมองคุณใหม่หมด จากความรู้สึกว่ายังไม่พอ กลายเป็นฉันพัฒนาอยู่ทุกวัน และนั่นก็ดีมากพอแล้ว มองตัวเองในกระจกแล้วพูดสิ่งดีๆ ให้ตัวเองวันละหนึ่งประโยค คุณอาจจะเคยรู้สึกแปลกๆตอนเริ่มทำ แต่คุณเชื่อไหม ใจของเราฟังคำพูดจากเราได้ชัดที่สุด พูดว่าวันนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุด หรือฉันภูมิใจในตัวเองจังเลย มันไม่ใช่คำลวง แต่คือการตั้งจิตให้มั่น ก่อนออกไปเจอโลกข้างนอก 30 วันของการพูดดีๆ กับตัวเองหน้ากระจก จะค่อยๆซ่อมสายตาของคุณ ที่เคยมองตัวเองแบบผิดๆ คุณจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเอง แม้ไม่มีใครบอกอะไรกับคุณ และนั่นคือพื้นฐานของคนที่ยืนได้ด้วยใจที่มั่นคง เรียนรู้อะไรใหม่ๆ วันละหนึ่งอย่าง ที่ไม่ต้องยาก ไม่ต้องเป็นคอร์ส ไม่ต้องเรียนให้จบ แค่ฟังคลิป 5 นาที อ่านบทความเรื่องที่คุณไม่เคยรู้ สมองที่ได้เจอของใหม่ จะตื่นตัวและยืดหยุ่นมากขึ้น และคุณจะกลายเป็น คนที่คุยได้หลากหลายแนว เข้าใจได้หลายแบบอย่าง 30 วันของการใส่สิ่งใหม่ เข้าไปทุกวัน จะทำให้คุณพิเศษโดยธรรมชาติ เพราะคุณไม่ได้หยุดนิ่ง ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว คนที่อัปเดตตัวเองได้เรื่อยๆ นี่แหละ คือคนที่โดดเด่นที่สุด เลือกเสพข่าวหรือโซเชียลอย่างมีสติ ไม่ต้องเลิกและไม่ต้องหนี แต่ให้คุณเป็นคนเลือก ไม่ใช่ให้มันเลือกคุณ ถ้าเรื่องไหนทำให้ใจคุณหนัก หรือไม่ช่วยให้พัฒนาตัวเอง ขอแค่เลื่อนข้ามผ่านมันไป คุณควรเป็นเจ้าของความสนใจ ของตัวคุณเอง ไม่ใช่ให้ใคร หรืออะไรมาเทใจคุณทุกวัน 30 วันของการดูแลสื่อที่คุณเปิดรับ จะทำให้คุณเบาสมอง สงบจิตใจมากขึ้น และคิดแบบชัดเจนขึ้นอีก คนที่ควบคุมสิ่งที่เข้าหัวตัวเองได้ จะควบคุมชีวิตได้ดีกว่าคนส่วนใหญ่ เลือกอยู่ใกล้กับคนที่ทำให้เราอยากเป็นคนดีขึ้น ไม่ใช่คนรวย ไม่ใช่คนดัง แต่คือคนที่ทำให้เราอยากพัฒนา อยากใส่ใจชีวิต อยากพูดดีด้วย คนแบบนี้คือกระจกที่ใสสะอาด คุณไม่ต้องคุยบ่อย แต่ขอแค่ได้เห็น ได้ฟังและได้ซึมซับ 30 วันของการเลือกคนรอบตัวแบบมีสติ จะเปลี่ยนพลังรอบตัวคุณไปเลย เพราะสภาพแวดล้อม ไม่เคยเป็นกลาง มันจะดึงคุณขึ้นหรือลากคุณลง มันแล้วแต่คุณที่เลือกจะยืนอยู่ข้างกับใคร คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตภายในวันเดียว แค่เปลี่ยนวันละหนึ่งนิสัย ให้ดีขึ้นนิดเดียว ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องให้ใครเห็นก่อน เพราะนิสัยดีๆ จะเริ่มเปลี่ยนคุณแบบเงียบๆ และวันหนึ่งคนรอบตัวจะเริ่มสังเกต แต่ที่สำคัญกว่า คือคุณจะสังเกตเห็นตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่คุณภูมิใจ 30 วันไม่ใช่เวลาที่นานเลย แต่พอแล้วสำหรับการเปลี่ยนคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนพิเศษในแบบที่มั่นคงจากข้างในจริงๆ